ฝรั่งมีรสชาติขมเกิดจากอะไรวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์นะครับที่ทำฝรั่งมาพอดีสมาชิกเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับรสชาติของฝรั่งนะครับที่มันมีความขมเข้ามา ใน ลูกฝรั่งเวลาเก็บไปทานนะครับหรือเก็บเอาไปขายเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือรสชาติเนี่ยจะทำให้ ผลฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า สุนัขไม่รับประทานเลยนะครับเพราะว่ามันจะขม แล้วก็ไม่เป็น ที่ต้องการแน่นอนนะครับความผิดพลาดเกิดจาก2ส่วนนะครับที่ เกิดจากคนปลูกเลยนะครับ ส่วนที่1นะครับบางคนอาจคิดว่าฝรั่งเนี่ยมันไปสร้างอะไรเหมือนแบบ คนทานผักนะครับเช่นพวกแตงกวาพอเจอ ว่าแตงกวาลูกใดลูกหนึ่งขมเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋องูมันเลื้อยผ่าน ฟักทองหรือพวกบวบเกิดอาการขมเขาบอกว่างูมันเลื้อยผ่านอันนี้คือความเชื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่อยู่ในผลไม้ผักนะครับที่มันจะมีความผิดเพี้ยนไปและทำให้เกิดรสชาติขมขึ้นมาแต่ฝรั่งก็ไม่ได้ขมขนาดนั้นนะครับ โดยฝรั่งเนี่ยที่เกิดความขมนะครับและ ทำให้เสียรสชาติฝรั่งเนี่ยก็มีอยู่2ส่วนที่เหมือนที่ผมบอกนะครับส่วนที่1เลยนะครับคือการใช้ปุ๋ยที่ ตัว โพแทสเซียมสูงนะครับ NPK ฟอส ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม เวลาสูตรเราไปซื้อมาใช้เนี่ยจะเห็นข้างกระสอบจะเขียนว่า 0060 นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเม็ดสำเร็จรูปเนี่ยเวลาเอามาใส่ คนก็ต้องการว่าโอ้ฝนมันตกบ่อยนะครับต้องการรสชาติของฝรั่งให้หวานแต่มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ ความหวังของคนที่เอาไปใส่นะครับแต่เรากลับได้ผลตรงกันข้ามขึ้นมาคือเมื่อใส่ปริมาณที่ไม่ถูกต้องนะครับ จะทำให้ ฝรั่งเกิดรสชาติขมขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้คือส่วนที่1ก็คือปุ๋ย ที่เอาไปใส่การใส่ปุ๋ยสูตรนี้ต้องมีความระมัดระวังคือปริมาณต่อต้นจะต้องไม่มากหรือ โอเวอร์จนเกินไปทำให้ต้นเนี่ยดึงไปใช้แล้วไป แสดงอยู่ที่ลูกนะครับ ก็จะทำให้รสชาติของฝรั่งเนี่ยมันเสียไปเลย การที่เราจะปรับ แก้ในข้อนี้ก็คือใช้เป็นปุ๋ย13 13 21 ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปเจอในเรื่องของถ้าเราใส่ปริมาณปุ๋ย 0060 ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็จะไม่ทำให้รสชาติมันเพี้ยน คือตัวนี้เองนะครับที่มี โพแทสเซียมอยู่ 21% เนี่ยในสูตร 13 13 21 เนี่ยก็จะไม่ได้ดันถึงขนาด 0060 เนี่ยจะไม่ทำให้ขมแน่นอนตัวนี้จะขยายผลเพิ่มความหวานนะครับแล้วก็ สิ่งที่จะช่วยข้อ1ได้นะครับที่เราไม่ควรขาดนะครับ เมื่อเราห่อผลไปแล้วเนี่ยเราให้แคลเซียมโบรอนไปเลยนะครับ15วันเราพ่นทีหนึ่ง15วันเราพ่นทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุอาหารรองพ่นไปเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างน้ำตาลการทำสีสันให้ ฝรั่ง ออกมามี สีที่น่ารับประทานนะครับ ส่วนข้อที่2ลูกนี้เองนะครับไม่ได้เกิดจากผมแต่ว่า กิ่งตัวนี้มันเกิดจากที่ เราได้ตัดแต่งทำสาวไปแล้วคราวนี้มันมีลูกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็อุตส่าห์ไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้ผูกไว้กับหลักนะครับเพราะว่าพอน้ำหนักมันโยกลงมานะครับ มันก็ทำให้ กิ่งเนี่ยมันหักแล้วก็ฝรั่งยังไม่แก่เต็มที่ซึ่งพอฝรั่งไม่แก่เต็มที่เนี่ย ที่มีคนบอกว่ามันมีรสชาติขมมีรสชาติฝาดเนี่ย มันก็เกิดจากส่วนที่2คือเก็บฝรั่งที่ยังแก่ไม่เต็มที่ส่งผลให้รสชาติของฝรั่งนะครับมันไม่หวานอันนี้ก็จะเป็น2ข้อที่ผมสรุปก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่ถามมาฝนเริ่มมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ